อ่ะโอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับYou and Me and Her นะครับ A Love Story นะครับใน part ที่ 10 part ที่ 18 ละหลังจาก part ที่แล้ว เราแรลลี่กัน ยาวมากๆเลยนะครับโอเค ก็ title screen มันแปลกว่ะโอเค แต่ว่าเรายังมีอีกภารกิจหนึ่งนะครับที่เรายังไม่ได้ทำก็คืออาเวียบอกไว้ว่าตัวเองเกิดวันที่23พฤษภานะครับแล้วก็ได้เบอร์โทรพระเจ้ามาแล้ว เดี๋ยวตอนต้นเกมเดี๋ยวเราลองโทรหาพระเจ้าดูนะครับกดเริ่มเกมใหม่ไปเลยนะฮะ ชีวิตก็เหมือนขั้นบันได บันไดจริงไอ้เหี้ยเอ้ยคุณทำได้แค่ก้าวเดินต่อไป ถ้าเริ่มคิดมากแต่ละก้าวจะช้าลง ก็จริงครับ สัจธรรมคือกลับมากดเริ่มเกมใหม่สัจธรรมต้นเกมแม่งแบบ มองได้หลายมุมมากๆเลยนะ บันไดไม่มีทางแยกไม่ต้องเสียใจกับการกระทำที่คุณไม่ได้เลือกโชคชะตามีเพียงหนึ่งไม่แตกแขนงอย่างที่ทุกคนเชื่อเมื่อวาน นำมาสู่วันนี้วันนี้นำไปสู่วันพรุ่งเป็นก้าวที่ไม่มีที่สิ้นสุดอนาคตจะมีอะไรอยู่แม้แต่พระเจ้าก็ไม่มีคำตอบ ณจุดสูงสุดบันไดเป็นโลกภายนอกท่ามกลางแสงแดดสนธยา นี่คือด่านฟ้าโรงเรียนสถานที่น้อยคนจะมาบรรยากาศไม่สามารถทำตัวคุ้นชินได้ เฮ้ยยูทาโร่อยู่นี่ปะเนี่ย มีเพียงลมฤดูใบไม้ร่วงที่ตอบผมบนนี้มันเก่าจนหญ้าขึ้นแล้วกองโต๊ะก็ผุดกร่อนด้วยสนิม ให้ความรู้สึกราวกับเป็นสถานที่ที่ถูกลืมอยู่เหมือนกัน ชอบบรรยากาศข้างบน มุมมองแบบ360องศา เติบโตมาด้วยกันทุกซอกทุกซอยมีความทรงจำอยู่บนนี้นานยิ่งผ่อนคลาย ตอนได้เข้าคณะทำความสะอาดผมไม่อยากจะมาเลยอะแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจละด่านฟ้าจะมีแค่ชมรมดาราศาสตร์กับคณะทำความสะอาดที่ขึ้นมาได้ เหมือนจะมีกุญแจอื่นอยู่เหมือนกันที่ผมไม่รู้ เป็นเรื่องเล่าตำนานด่านฟ้าด้วยนะเรื่องรักใคร่ๆทำนองนั้น เป็นเหตุให้พื้นที่นี้เป็นที่หวงห้ามเพราะก็คนมาเยอะเกิน ว่าแต่อยู่ทาโร่อยู่ไหน มาสายเป็น ผมมองลงไปมีโทรศัพท์คว่ำหน้าอยู่บนประตูของใครเนี่ย กดโทรออกนะครับ โอเคแล้วก็ 99905 นะครับเดือนนะเดือนพฤษภาแล้วก็23วันเกิดนะครับ2รอบ ลุ้นกันมันจะเจออะไร อะไรอะ ผมกดผิดเบอร์เหรอ ไม่ดิกดผิดเบอร์จริงจะไม่แปลกไปหน่อยเหรอ ถ้าโทรศัพท์ไม่ติดหรือมีปัญหาต้องมีเสียงสาวเตือนไม่ใช่ไง อย่างกับว่าเครื่องนี้มันพัง ลองเช็คประวัติการโทรดู พระเจ้า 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 เอาจริง ต่อไปลองเช็ครายชื่อเบอร์ มีแค่ชื่อเดียว พระเจ้าอีกแล้ว โทรศัพท์ <laughs> เซยุเลยไง ทำไมอ่ะ เรากดเบอร์ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ 0523 999 0523 ผมกดเบอร์ผิดหรือเปล่าวะ
電池切れ充電ビリビリするの？
ทำไมอ่ะ ผมกดถูกอ่ะไม่ใช่เหรอ
トゥルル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 トゥルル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 。
เอาเป็นว่าผมตอบแบบเดิมไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับ เฮ้ยผมก็กดถูกเบอร์นี่ ทำไมวะ ทุกอย่างก็เหมือนเดิม ผมว่าผมกดถูกเบอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวลองปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆดูนะครับ โอเค เป็นเพื่อน เป็นเพื่อน มันสงสัยต้อง ไม่รู้ว่ะ ต้องเข้ารูท เอาอีกเหรอ เอา มันจะเข้าไงก็กดเบอร์ไปแล้ว มันทำไมโทรผิดวะ ผมกดเบอร์ผิดเหรอ แป๊บนึงนะครับ เอางี้ <laughs> เอางี้ เดี๋ยวผมออกก่อน กลับไปหน้าหลักก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวผมขอวนอีกรอบหนึ่ง เริ่มเกมใหม่ เริ่มเกมใหม่ ผมขอแน่ใจว่าผมกดไม่ผิดเบอร์ก่อน โอเค โอเค กดโทรออก โอเค รอบนี้ดูไปพร้อมกัน 999 นะ แล้วก็ 0523 0523 อ้าวโทรไม่ได้กดถูกอ่ะนี่ เฮียอย่าบอกนะจำผิดอ่ะ <laughs> เฮ้ย23 พฤษภาก็ถูกอ่ะนี่ แล้ว มันมีขีดให้กดด้วยหรือเปล่าวะ เออว่ะเฮ้ยแต่เมื่อกี้มันมีแค่ดอกจันกับสี่เหลี่ยมนี่เพราะงั้นกดเบอร์ก็น่าจะถูกนะ เดี๋ยวมีขีดว่ะ <laughs> ขออีกรอบขออีกรอบ <laughs> ขออีกรอบนึง ขอแบบมั่นใจเลย ไอ้แค่มันโทรศัพท์มันมีปุ่มขีดหรือเปล่าวะ เออขออีกรอบเลยขอแบบมั่นใจ ไม่มี กดดอกจันก็ไม่ได้สี่เหลี่ยมก็ไม่ได้ถูกแล้ว999 0523 0523 0523 0523 999ถูกแล้วเนี่ยแหละเบอร์นี้แหละ อาจจะโทรออกไม่ได้ อยากโดนช็อตก็ได้ โอเคเดี๋ยวลุยไปเลยลุยไปเรื่อยๆเลยนะครับ จริงๆเรา มันกดข้ามโอเค ไปเลย อ่าฮะ ในเรื่องก็เหมือนเดิมยังจำได้อยู่นะ <laughs> แต่ความรู้สึกตอนเล่นช่วงแรกกับช่วงนี้มันไม่เหมือนกันเลย โอเค เล่นไอ ช่วงแรกๆนี่รู้สึกแบบ ก็เกมธรรมดาแต่รู้สึก <laughs> แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนโดนเกมเล่นยังไงไม่รู้ นะครับ ยาวเลย ผมไม่ตัดนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้าเนื้อหาตอนไหน ยังไม่มีอะไรนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเหมือนแบบ <laughs> มันเป็นช่วงแบบแนะนำตัวละครแต่ละคนนิสัยยังไงมากกว่า อยากกินข้าวด้วยกัน โอ้จะกินข้าวด้วยกันตอนรอบสองนี่สดใสขึ้นเยอะนะครับ โหแต่แม่ง ใครจะไปคิดวะ <laughs> ใครจะไปคิดว่าไออะไรวะทาโร่ไอ้น้องชายยูทาโร่เหรอ แม่ง เอาให้เอาอีก โอเค เอาให้เอาอีกเหมือนเดิม จะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมเนี่ย ทุกอย่างก็ผ่านมาหมดแล้ว ทำไมวะก็กดโทรออกแล้ว <laughs> แล้วมันก็ติดต่อพระเจ้าไม่ได้อะมันมีฉากไหนที่ได้จับโทรศัพท์อีกหรือเปล่าวะ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ เกมในโทรศัพท์ เกมในโทรศัพท์ เล่นเกม แอบเข้าไปในโรงเรียน รูทอาร์อีอ่ะ ฮารุแม่งก็แบบ ไอ้เหี้ยใครจะไปคิดว่ามันเป็นผู้ชายวะแต่เสียงก็แบบอาจจะเป็นผู้ชายได้เหมือนกันนะเนิบ แต่แบบมันไม่ทันคิดเลยไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำอะนะครับ ผมคิดว่าแบบฮารุอาจจะแบบมีอีกรูทนึงต่างหากหรือเปล่า เนี่ยตามหาความฝัน ตามเอรุไป โอเค เจออีกแล้ว หายใจแบบปากต่อปาก คุยเอาอีก เอาอีก
ぬる。
โอเค จูบกันไปแล้ว วันรุ่งขึ้นมาอีก ผมว่าผมกดเบอร์ถูกนะ ผมกดเบอร์ผิดเหรอ ไม่นะ หรือผมจดผิดวะ อ้าว สัญญา มันยังมีให้เลือกช้อยเดิมอ่ะ อันนี้ตอนไปร้านแคมนิดรอบสองอ่ะ
どうしたの？新一？待って、青い、
อยากคุยด้วย
新一。
สะบัดมือ
猫パンチなの。みゃお。あ、その分、ダメ、みゆき、関係、チケットくれたから、
ผมดู
行く。うん。
เขาน่าจะบอกอีกรอบปะเบอร์
うん。新一。
นี่ปะเบอร์ที่บอกเบอร์อะ
あのね、葵の、知ってる？ 5月の
23 พฤษภา
23日。コールナンバー
รหัสลับ
教えるの。神様がくれた。もしも葵が新一のそばから消えても覚えるの。消えない。でも、頭に99の999を999 0523 0523。
ก็ถูกอ่ะนี่
それが葵のコールナンバーなの。
ผมก็กดถูกอ่ะนะ ทำไมวะ
葵の誕生日。
ไปดูละครเวที เออว่ะ แล้วถ้าแบบ ไปดูละครเวทีเลยอะ ดันตัวเจ้าน้อยเราก็เปิดประตู เฮ้ยกลับไปดูนี้นะ ไอ้ไม่สบายอยากให้อยู่ที่นี่ดูแลเธอโอเคไหม โอเค ทำไมอ่ะแล้วถ้าเราไปเลยแล้วมัน แล้วมันทำไมวะ <laughs> ยื่นตัวเราก็เข้าไปลงยิมมืดมิดโชคดีมาถึงที่นี่ก่อนเวลาเหลือเฟือเลย นั่งหอประชุมมีแค่อยู่ครึ่งเดียว
ああ、来たわね。
มาแล้วเหรอไงมิยุกิ เตรียมของข้างล่างเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
主役を降りたって言ったでしょ。
บอกไปแล้วลาออก
休んだって大丈夫なくらいよ。
จากชมรมละครจำไม่ได้เหรอ จริงๆฉันไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ด้วยซ้ำนะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่าไอ้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันยังไง โอ้ยผมว่าผมก็จดไม่ผิดนะ
それより葵は？
ว่าแต่เอาอีไปไหน
ちゃんと誘ったのよね。
ชวนเธอมาแล้วใช่ไหม วันนี้เธอไม่สบาย
体調不良？
ไม่สบายหรอ ก็
ちょっと葵に家の電話でいいわ。
เวลา
お願い。
อะไรวะเนี่ยตอนนี้อาอีควรอยู่บ้านแต่ทำไมเธอไม่รับสาย โทรศัพท์ผมยังคงได้ยินเสียงกิ้งโทรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ หลังจากรออยู่นานก็วางสายล่าสุดเธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่คงจะ
やっぱり一緒にいるんだ。
พวกเขาอยู่ด้วยกันสินะ
わかったわ。うん、今から行く。葵は出なかったわね。もしデートの約束を蹴ってまで彼女一緒に来て。
โอเค แต่รอบนี้ไปเร็วเร็วกว่าเดิมนะ
役を降りたって言ったでしょ。
ยังไงสลับบทนำไปแล้ว
私はあなたの優しさも嫉妬深さも
ปีศาจคือหิว
あなたにはだからついてきて。
อ่ะโอเค ก็เราเดินไปเงียบตามถนนในขณะที่ความมืดค่อยๆปกคลุมรอบนี้มาตอนเย็นนะยังไม่มืดเลย ยุกิทิ้งการแสดงเพื่อจะลากผมออกจากที่นี่ ดูจริงจังมากจนผมไม่กล้าพูดเล่นเลย พาผมไปไหนเนี่ย ว่าเราเลี้ยวออกจากเส้นทางปกติผมเล็กน้อย
ここよ。
ถึงแล้วร้านสะดวกซื้อครอบครัวยูทาโร่
他にも働いてる子がいるでしょ。
ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวที่ทำงานอ๋อรู้แล้วไอ้เหี้ยแมวมันห้ามเราออกมาทำไม ก็สมมุติว่าถ้า แมว ถ้าเราอยู่ตามแมวแล้วแบบเราแอบก่อนแล้วรู้ว่า ไอ อาอีอ่ะจะมาร้านยูทาโร่ใช่ปะ คือแบบตอนที่เราไปถึงที่นู่นคือเวลามันก็ดึกแล้วไง อ๋อเป็นเรื่องของเวลานี่เองเข้าใจแล้วนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ อ๋อใช่สิมีฮารุจังหรือชื่ออะไรสักอย่างใช่ไหม เธออยู่ชมรมของเธอใช่ปะ
彼が問題なのよ。
เขานั่นแหละตัวปัญหา ไม่เข้าใจ เอาอีก <laughs> ไปเที่ยวกับฮารุผิดตรงไหน เดี๋ยว เขาเหรอ เนี่ยเดี๋ยวการประตูเลื่อนออก
新一、
ชินิจิ
すいませんでした。
ขอโทษจริงๆนะเพื่อน อันนี้เหมือนเดิมนะ
まさか本当に
ไม่มีข้อแก้ตัวเลย
なんて言えばいいのか。
เกิดอะไรขึ้นกับน้องชาย
まさかとは思ってたけど、
แล้วก็
その龍次郎が
ริวจิโร่คือฮารุนะครับ
ハルちゃんなのよ。
อ่าฮะ
そうなんだ。
คอสเพลย์เป็นผู้หญิง โอเค
本当は今日の舞台、男の子が女装してソフトボール部の助っ人に来るって話だったから。春はあけぼの。そろそろ認識。ハルちゃんは
ฮารุจังเป็นผู้ชาย
男。
แล้วไง แล้วถ้าฮารุจังเป็นริวจิโร่แล้วมันจะเป็นอะไรหรอ
裏方で手伝いに来るはずだったハルちゃんが来なくて、
ฉันก็สงสัยอยู่แล้วตอนที่ฮารุจังไม่มาช่วยงานหลังเวทีอย่างที่ตกลงกันไว้
もしかしたらとは思ったんだけど、葵とハルちゃんは
แล้วจริงอย่างที่คิด ปรากฏว่าอาโออิกับฮารุจังออกจากร้านไปด้วยกัน
二人でコンビニを出た。
อะไรนะ พูดเรื่องอะไร ไม่เข้าใจ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ โอ้ ไอ้เหี้ยถ้าผมไม่ได้เล่นรูทที่แล้วมานี่ผมเจอฉากนี้ผมตกใจนะเนี่ย
俺がレジから見送った。
นั่งคิดเงินอยู่ไอ้เพื่อน เห็นพวกเขาเนี่ย
フラフラの足取りで
ก็เดินโซซาโซเซออกทางประตูด้วยกันเลย
コンビニから出て行った。
แต่โออีอยู่มันที่บ้านฉันนะ ไม่สิ พยายามโทรหาเธอแล้ว เธอไม่รับสาย
俺、うすうす気づいてたんだ。
ลึกๆในใจฉันก็รู้อยู่แล้ว
龍次郎に彼女ができたらしいって話、
จำตอนริวโจโร่มีแฟนใช่ไหมพอคิดดูช่วงเวลาเดียวกับมูโคเริ่มแวะมาที่บ้าน
考えてみたら、向こうが店に顔を見せるよう、最近はよく一緒に外出してた。
อ๋อ
龍次郎もゲームに詳しいから結構話。
新一、しっかりして。葵は嘘を浮気したって決まったわけじゃないわ。
โอเค นอกใจ เราก็จะไปที่ตึกใช่ไหม
葵を全部。
落ち込むのは行きましょう。
โอเค โอเคไปที่ตึกที่เดิมนะครับ
龍次郎にはさっきから全然。龍次郎、
こんな。
ああ、友達は売れっ子ばかりだからな。
ทุกอย่างเหมือนเดิมห้อง 804 นะครับไขกุญแจต้องนำไปเองหลังจากตรงนี้
ここから先はお前に任せる。
เชี่ย อย่าบอกนะเข้าไปแล้วจะเจออยู่ด้วยกันพอดี
新一、よく聞いて。今なら、それでも、どうしても先に進むのね。
โอเค ไขไปเลย ลูกบิดเลื่อนออกอย่างช้าๆเงียบๆ เราเดินเข้าไปอพาร์ตเมนต์อย่างเงียบๆ เสียงฝีเท้าเราแผ่วบางที่สุด กลับดูฟังดูสนั่น แล้วผมกั้นหายใจกำหน้าอกแล้วปล่อยให้เท้าพาเดินไปข้างหน้า
え？
ตรงนั้นผมเจอริวจิโร่ใส่ชุดนักเรียนหญิง เหี้ยฉากอย่างนั้นเหรอเหี้ยผมต้องเซ็นเซอร์ปะเนี่ย แล้วตรงนั้นก็มีเอาอีกกำลัง โอ้
嘘。
ไม่จริงนะ สิ่งที่ผมรู้ต่อมาทุกอย่างก็ดับมืดไปหมด เฮียแม่ง หนัก เฮียแม่งหนักกว่า อีฉากจบรอบที่แล้วอีก อะไรกันเนี่ย ผมอยู่ที่ไหนความเจ็บปวดที่ผมรู้สึกนี่มันอะไร อกหักความทุกข์ทรมานไม่แค่ความเจ็บปวดธรรมดาความเจ็บปวดทางกาย แล้วความเจ็บปวดทางกายมันมาจากไหน มือของฉัน มือผมพันด้วย ผ้าพันแผล
どうした新一。
เป็นไงบ้างชินิจิ เห็นยูทาโร่นั่งอยู่บนเก้าอี้ใกล้ อะไรกันมันอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ん？
ฮะ แล้วมือฉันเป็นอะไรไป ครั้งสุดท้ายจำได้ฉันอยู่คอนโดหรูหรานั่น
記憶飛んでるのか？
อ๋อ นายคงสลบไปน่ะ อะไรนะผมสลบไปโหแม่งเหี้ยหนักกว่าที่ เหี้ยกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย
ま、
ก็ไม่แปลกหรอก
あれだけやったらな。
หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นนะ จ้องมือตัวเองข้อนิ้วผมพันด้วยผ้าพันแผลทั้งหมด ฉันทำอะไรลงไป เชี่ยเอ้ยฉัน
お前は気にしなくていい。
ไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวทาโร่ส่ายหัวเล็กน้อย
龍次郎、しばらくあざは残るからモデルは休業だけど、あのくらいのお給は必要だよ。
ริวจิโร่พักงานนาย แบบจนกว่าแผลจะหายมันไม่ใช่การลงโทษที่หนักหนาอะไรแต่มันก็พอได้ โอ้เราต่อยริวจิโร่ นั่นก็หมายความว่าผม ต่อยเขาแรงพอจะทำให้มือผมเจ็บด้วย นั่นคงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น มิยุกิพูดถึงผมได้ถูกต้องเป๊ะๆ มันเป็นปีศาจขี้หึงมากกว่าที่คิดไว้เยอะ แล้วอาอีเป็นไงมั่ง ได้ทำอะไรเธอไหม
何も。
ไม่ ไม่เลยเหรอ
龍次郎に襲いかかったお前を
หลังจากที่นายทำร้ายริวจิโร่ฉันก็จับนายไว้แล้วเธอนั่งอยู่ตรงมุมห้อง
俺が羽交い締めにしてる間、ずっと部屋の隅っこにいた。電話を空に掲げて
เธอถือโทรศัพท์ขึ้นมา
最後まで独り言を言ってた。
แล้วพึมพำกับตัวเองตลอดเวลา
神様がどうとかセーブデータがどうとか、
อะไรสักอย่างเกี่ยวกับพระเจ้าไฟบันทึกฉันก็ไม่รู้
お祈りみたいに
เธอพูดซ้ำไปซ้ำมา
繰り返し繰り返し。
เหมือนสวดมนต์ ผมพอจะนึกภาพเธอทำแบบนั้นออก แต่ผมสงสัยว่าคำของเธอจะถูกส่งถึงไหม ตอนนี้เธออยู่ไหน
それがわからないんだ。
เราไม่รู้ พวกนายไม่รู้
気づいたら部屋から消えてた。
รู้ตัวอีกทีเธอก็ หายไปแล้ว
まるで突然消えたみたいに。
เหมือนเธอหายไปในอากาศ มนุษย์ไม่สามารถหายไปในอากาศได้ ผมรู้ แต่ส่วนหนึ่งของผมก็สงสัยว่า บางทีอาอีอาจจะเป็นข้อยกเว้น อีกอย่าง
探してみるか。
อยากออกไปตามหาเธอไหม ไม่ล่ะ ขอบคุณ ไม่อยากเจอเธออีกแล้ว หลังจากเรื่องแบบนั้น โอ้โห ไอ้เหี้ย ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ในมือผมมีปืนผมก็ฆ่าคนตายได้อะช็อตนั้นอะจริงๆนะ ไอ้เหี้ย
お前も正気に戻ったみたいだし、
โอเคดูเหมือนนายจะกลับมาได้สติแล้ว
俺そろそろ行くな。
งั้นใช้ไปก่อนนะ โทษทีทำให้ลำบาก
こっちこそこんなことになって。
ถ้าใครควรขอโทษก็น่าจะเป็นฉันมากกว่าเพื่อน ไม่ใช่ความผิดนายนะ จริงๆนะ อย่าโทษตัวเองเลย
わかった。
โอเค
じゃあ。
เดี๋ยวเจอกัน ยูทาโร่โบกมือให้ผมและเดินออกไป ผมถูกทิ้งให้อยู่กับห้องคนเดียว <laughs> ดีนะกูหยุดรอตอนนั้น ไม่งั้นหนักกว่านี้แน่ๆเลยนะครับ พอลงตัวลงนอนบนเตียงแล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่งั้นความรู้สึกของผมแม่งแบบแหลกสลายอะตอนนั้นนะผมคงโกรธอาอีมากแน่ๆเลยอะนะครับ พระจันทร์แขวนอยู่บนพื้นผ้าใบมืดมิดท้องฟ้ายามค่ำคืน สุดท้ายอาอีกับผมก็อยู่ในโลกที่แตกต่างกัน ผมอยากจะเป็นพระเจ้าคนใหม่ของเธอ แต่ว่าทำไม่ได้ อ๋อใช่ มีใครให้อาหารเอรุบ้างยังไง ลุกจากเตียงแล้วออกจากห้อง ไฟในห้องนั่งเล่นเปิดอยู่ พบว่าตัวเองถูกดึงดูดเข้าไปข้างใน ใครวะ มิยุกิ ไม่นึกว่าเธออยู่ที่นี่ด้วย
落ち着いたって？
ที่ว่าตอนนี้นายสงบสติอารมณ์แล้วเหรอ ใช่ ขอโทษสำหรับเรื่องวุ่นวายเมื่อกี้นะ
幼馴染なんだから、
อย่าพูดแบบนั้นเลยเพื่อนมีไว้ทำไมกันล่ะ
たまには世話を焼かせてよ。
ยินดีดูแลนายเป็นครั้งคราวนะ คำพูดที่แสนดีของเธอแสดงเป็นแสงสว่างในวันที่มืดมนของผมตอนนี้ เอรู้อยู่ไหน
ミルクをあげようとしたんだけど、
พยายามให้มันกินนมแต่ข่วนฉันแล้ววิ่งออกไปข้างนอก
手を引っかかれて家の外に逃げちゃった。
มันข่วนเธอเหรอ เป็นไรปะเนี่ย
あとは残らないと思うけど。
ไม่เป็นไร คงไม่ทิ้งรอยไว้หรอก เธอโชว์ฝ่ามือให้ผมดู แน่นอนว่าผมเห็นรอยกรงเล็บลึกๆ แปลกจัง ปกติเป็นแมวนิสัยดีนะ
嫌われちゃったかもね。
บางทีมันอาจจะไม่ชอบฉันแล้วก็ได้
好きだったのにな。
น่าเสียดาย ฉันรักเจ้าก้อนขนน้อยๆนั่นจริงๆ คำพูดกระซิบของเธอดังก้องอยู่ในอกผม
少しは
รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม
楽になった。そうかも
นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ
しれないわね。誰もだって他の道はありえない。すべては運命なんですもの。そう。そして愛永遠。
โอ้ย ดูจะบ้าตาย โอ้ย ถ้าไม่เห็นฉากนี้ผมว่าผมรับไม่ไหวแน่เลยจริงๆนะ อ้าวซ้อมตี บอลอีกแล้ว โอเค จบไปแล้วนะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ เราตัดสินใจที่จะแบบ มุ่งตรงไปทางนู้นเลยนะครับ มุ่งตรงไปงานละครเลยนะฮะ ก็ หนักหน่วง เอาเรื่องอยู่นะ โอเค เดี๋ยว part นี้ขอตัดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าลองโทรหาพระเจ้าดูอีกสักทีนึงนะครับ เผื่อมันจะมีอะไรเปลี่ยนนะครับผม สวัสดีครับ